ก็วันนี้ก็วันศุกร์นะคะ สวัสดีทุกทุกท่าน วันศุกร์เช้าวันศุกร์แห่งเมืองลอนดอน หลังจากที่ฝนตกแบบแรงมากเมื่อคืน ต้นไม้ก็มีความสุข เราก็มีความสุข ทั้งประหยัดน้ำและประหยัดแรง ขนาดผึ้งอะไรพวกนี้ก็มาเลยแต่เช้าเลยวันนี้ มาแต่เช้ามืดเลย ดูสิ เหมือนป่ากลางเมืองลอนดอนเลยนะเนี่ย คือเราปลูกเยอะมาก <laughs> มีต้นหอม มีตะไคร้ มีขึ้นช่าย แล้วก็มีถั่ว เห็นไหมถั่ว ถั่วเสร็จก็มีอะไรอีก ถั่วเสร็จเราก็มีนี่เลย มะเขือ มะเขือสีดาบ่ มะเขือหยัง มะเขือเทศเอาไว้ตำส้มตำ ไม่มีส้มตำก็ตำถั่วเอา ถั่วมีเยอะค่ะบ้านเนี่ย เห็นไหม ดกไหม แล้วเขาโตมานิดเดียวต้องรีบกิน ไม่งั้นเป็นเม็ดแข็ง คือออกมาประมาณเนี้ย คิดว่าเอาไปกินได้เลย ตอนเนี้ยเม็ดมันแข็งแล้ว ทำได้ก็คือเอาไปต้มอย่างเดียว ต้มกินเม็ดเอาละมั้ง ไม่รู้เขาเรียกถั่วอะไร ใครทราบบอกด้วยนะคะ ไม่รู้เขาเรียกถั่วอะไรก็ไม่รู้ แต่เขาภาษาอังกฤษที่เขาเขียนไว้ข้างๆกับข้างๆกระถางก็บอกว่า French beans ก็เลยแบบคิดว่าเป็นถั่วฝรั่งเศส เนี่ย เยอะมาก อันนี้ อันนี้รุ่นใหม่ รุ่นที่สอง รุ่นแรก รุ่นแรก อันนี้เราเก็บไว้ทำพันธุ์ ได้กี่เม็ด หนึ่ง สอง สาม สามเม็ด กับอีกหนึ่ง อีกหนึ่งรีบๆ เดี๋ยวจะส่งกลับเมืองไทย อันเนี้ย อันนี้ก็เก็บไว้ อันนี้กำลังกินเลยนะ แต่ไม่กินหรอก ที่เนี่ยแพงมากเลยนะ runner bean อันนี้เขาเรียก runner bean นะคะ ที่อังกฤษจะแพง แพงกว่าอย่างอื่น bean อย่างอื่นถูกกว่า แต่อันนี้แพงกว่านิดนึง แล้วก็ตะไคร้ดูสิเนี่ย มันขึ้นมาเยอะเลย อันใหม่ ขึ้นมาหลายต้น พอตัดไปกินสองต้น มันก็ขึ้นมาอีกสองต้น อวบมากเลย อันเนี้ย อันเนี้ยภูมิใจมากเลย ปีนี้มันออกเยอะมาก ต้นก็สูงขึ้น เนี่ย ตรงต้นก้านมันยาวปีนี้ ปีที่แล้วก้านไม่ยาวขนาดนี้นะ เพราะว่าได้สูตรมาจากอินเทอร์เน็ตของใครก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงก็ขอบคุณแล้วกันนะคะ เขาบอกว่าเอาตี้ไข่ทั้งเปลือกแล้วก็มาเทใส่กระถางฝังไว้ เออ สามวัน สามวันสี่วันเองดูสิ ก้านยาวมากเลยเนี่ย เราไปซื้อมากินแล้วเอาก้านมันไปแช่น้ำแล้วก็ออกรากแล้วเราก็มา มาปลูก ได้ขนาดนี้ก็ถือว่า สุดยอดเลยไม่ต้องซื้อเลยปีนี้ค่ะ โอเคอันนี้ก็พริกขี้หนูเพิ่งขึ้น เฟื่องฟ้าของน้องออ อืมสวยเนาะ นี่ก็ เมื่อคืนก็ตัดไปทำพาสต้าแหละ ทำน้ำพาสต้า คืออะไรนะ Italian basil กะเพราอิตาลีว่างั้นเหอะ นะ อันนี้ก็ เนี่ยที่เอา ตอนเอาแรกๆที่ไปปลูกเป็นแบบนี้แหละตอนตอนไปปลูกในกระถาง พอใส่ไข่เข้าไปนะ มันขึ้นแบบ ทะลุทะลวงเลยอันนี้จะเอาไปให้เพื่อนก็เลยไม่กล้าทำ เพื่อนอยู่ต่างจังหวัดคนฝรั่งชอบกินอาหารไทย แล้วนี่ก็เผือก ตลาดหมดแล้วที่ปลูกใหม่ เหมือนดงเลยนะ <laughs> บ้านนี้ ปลูกผักเยอะมาก พริกนี้นะ อันเก่ายังไม่ได้เด็ดเลยนะ อันใหม่ออกดอกมาแล้ว เห็นไหม ไม่ได้เด็ด ไม่ว่างเด็ด ให้มันแห้งอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเก็บทีเดียว <laughs> ดาวเรืองกำลังสวยอะดาวเรืองงามแท้ อยากได้รุ่นสีเหลืองอะมีใครพันมีพันสีเหลืองมั่งเอามาแลกกันไหม อันนี้กำลังออกดอก ดอกอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ เหมือนดอกบานไม่รู้โรยบ้านเราอะ โอเค อันนี้ก็เผือกของดิฉันนะคะเผือก เผือกนะเผือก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  อันนี้ต้นข่า ขึ้นอยู่ข้างๆ เผือกก็ปลูกเล่นๆอ่ะปลูกไว้ดูใบไม่ได้กินหรอก นะ นี่คือผักสวนครัวของเราต้องมีติดบ้าน คือไม่ต้องซื้อเลยประหยัดเงินขึ้นเลยคือเอ่อประหยัดเงินได้เยอะมากเลย เพราะว่าโรสแมรี่ถ้าเราซื้ออันเนี้ยตักสองสามชิ้นก็ปาเข้าไปแล้วเกือบปอนด์ใช่ปะอันนี้ปลูกไม่ต้องดูแลเลยมันไม่ชอบน้ำ ก็ปลูกไว้ตรงเนี้ย รดน้ำอาทิตย์ละครั้งเนาะ อันนี้ก็เพิ่งปลูกไปเมื่อวานดูสิตัวทากมากินแล้วโอ้ย อ๋อลืมให้ดูอีกอันหนึ่งนี่คือ Krachai นะคะ ขึ้นแล้ว แต่ต้องเปลี่ยนกระถาง นี่ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ Krachai อันนี้เป็นขมิ้น อันนี้เป็น Krachai อันนี้เป็น Krachai เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางก็จะได้เยอะ จะเอาไว้ในบ้านเพราะว่าไว้ข้างนอก รู้สึกเขาไม่ค่อยชอบอากาศหนาวเท่าไหร่ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูว่าการปลูกผักผลไม้ในเมืองหนาวเนี่ย ต้องใช้ความพยายามเยอะแค่ไหน <laughs> เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ